อยากได้ก็เป็นกิเลสอยากได้ก็เป็นกิเลสได้มาแล้วพอใจก็เป็นกิเลสใช้ไปสักหน่อยไม่ชอบใจอยากก็เป็นกิเลสราคะโทสะโมหะกามตัณหาภาวะตัณหาวิภวตัณหาคือที่พูดมาเมื่อกี้นี้อยากได้มาก็เป็นกิเลสเมื่อได้มาแล้วมีความชอบใจก็เป็นกิเลสใช้ไปสักหน่อยเกิดความไม่ชอบใจอยากทิ้งก็เป็นกิเลสกามตัณหาภาวะตัณหาวิภวตัณหาคืออาการสามอย่างที่พูดมานี้เรียกว่าพูดเพื่อให้เข้าใจง่ายไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตายไม่อยากพลัดพรากวิภวตัณหามีความพอใจยินดีเรียกว่ากามตัณหาอยากได้มาเรียกภาวะตัณหาทั้งสามตัณหาเนี่ยเป็นตัวสร้างภพถ้าไม่มีสามตัณหานี้แล้วการเกิดก็จะไม่มีไม่มีเพราะอะไรเพราะมันไม่มีเราอัตตาอันเป็นตั้งแห่งความทุกข์มันหมดไปนะ ตัณหาก็ทำงานไม่ได้ไม่มีที่อาศัยอยู่แต่ถ้าอัตตาคือตัวตนมีอยู่ภายในจิตใจของเราสามตัณหานี้ก็จะปรากฏขึ้นความทุกข์เพราะกามตัณหาความทุกข์เพราะภาวะตัณหาความทุกข์เพราะวิภวตัณหาก็มีอยู่ในใจของเราเนี่ยมันก็มีอยู่ในใจของเราเนี่ยอยากได้มาก็เป็นกิเลสได้มาแล้วพอใจยินดีก็เป็นกิเลสใช้ไปสักหน่อยเกิดความไม่ชอบใจอยากทิ้งก็เป็นกิเลสกามตัณหาภาวะตัณหาวิภวตัณหาก็มันมีอยู่ในอาการต่างๆเหล่านี้มันมักเกิดขึ้นในบุคคลที่มีความยึดมั่นสำคัญหมายมากสังกิเตนะบรรจุปดานขันธาทุกขาว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์อุปทานขันธ์เป็นตัวทุกข์ก็ดูที่ใจของเราก็จริงเรามีความจำเป็นต้องแสวงหาในการเลี้ยงชีพประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวของเราแต่ก็ยังไปยึดมั่นสำคัญหมายมั่นมากหา แสวงหาหาเพื่อยังประโยชน์ให้ปรากฏขึ้นความอยากมาเพื่อประโยชน์มันไม่ได้ตกอยู่ใต้กฎอำนาจตัณหาแต่ถ้าความอยากเอามาเพื่อเป็นของของเรานะมันตกอยู่ใต้กฎอำนาจตัณหาทั้งสามตัณหาเลยอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นมันก็มาจากอัตตานุทิฏฐิคือกามตัณหานะว่าเป็นตัวเราของเรามีความเห็นว่าเป็นเราจะหมายว่าเป็นร่างกายของเราร่างกายจะต้องตายไปในที่สุดเอาคำว่าเราไปใส่ไว้ในร่างกายร่างกายต้องแตกดับพังทลายตายลงไปเอาคำว่าเราไปใส่ไว้ในจิตก็ไม่มีรูปร่างคำว่าเราเนี่ยมันเป็นรูปร่างหรือมันเป็นนิยามความหมายว่ามีตัวตนแต่สุดท้ายไอ้สิ่งที่มีตัวตนคือรูปร่างกายต้องตายไปเสียพอเอามาใส่ไว้ในจิตจิตก็เป็นอนัตตาโดยสามัญลักษณ์ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนที่ไหนนะ ตัวเราก็ไม่ใช่ของของเราก็ไม่ใช่พิจารณาอย่างนี้ภายในจิตใจของเราเนี่ยพิจารณาอยู่ในจิตใจของเราตอนนี้สังเกตเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่มันมีอยู่ในจิตใจของเราอันไหนที่มันเกิดความทุกข์หรือความเร่าร้อนอะไรนะไม่สมควรที่จะเข้าใกล้หรือปรากฏขึ้นก็ต้องสลัดออกไปให้ไวที่สุดดูใจตนเองตักเตือนใจตนเองเห็นใจตนเองนะแก้ไขใจตนเองนะนี่คือแนวทางการปฏิบัติเนี่ยรักษาใจของเราครับไม่ให้มันยึดถือว่าเป็นเราระวังมากที่สุดคือจิตใจที่จะหลอกให้มันเป็นตัวตนของเราขึ้นมาได้ทุกความรู้สึกเป็นเพียงแค่จิตทำงานทุกความรู้สึกเป็นเพียงแค่ชีวิตเป็นของชีวิตที่หมุนไปสู่การดับสลายภายในที่สุดไม่ว่าช้าหรือเร็วนั้นการกระทำทั้งหลายนั้นจึงประกอบไปประโยชน์ทำประโยชน์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ทำประโยชน์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แต่ว่าอันไหนที่มันไม่เป็นประโยชน์เนี่ยสลัดทิ้งไปหมดเลยอันไหนที่ทำให้เกิดความทุกข์และความเร่าร้อนนะเราก็ไม่ตามไปเพราะไม่ตามไปนั่นนะภาวะที่ปรากฏขึ้นมันก็ดับไปมันก็เปลี่ยนเรื่องใหม่ขึ้นมานี่คือธรรมชาติของมัน อะไรที่มันเสนอขึ้นมาไม่เอาตามมันเท่านั้นมันก็แล้วกันนะเป็นโมฆะกันนะไม่เป็นกรรมพันธุกรรมโยนิไม่เป็นวิบากต่อกันเหตุฉะนั้นว่าสำรวมใจของตนให้มากดูใจให้มากเราดูเฉยๆนะดูด้วยสติปัญญานะสังเกตดูไม่ว่าอารมณ์อย่างหยาบอารมณ์อย่างกลางอารมณ์อย่างละเอียดอารมณ์อย่างประณีต พอใจไม่พอใจนะไอ้ตัวจิตเนี่ยมันจะแสดงขึ้นมาเองเราดูเฉยๆนะ ทางอารมณ์ดีอารมณ์เสียนะมันเอาพอใจไม่พอใจมันปรากฏขึ้นนะสติปัญญาของเรานั่งดูเฉยๆพอมันปรากฏอะไรขึ้นมาเราอารมณ์ดีนะโอ้ถ้าตามมันไปเนี่ยถ้ายึดถือหรือตามมันไปมันจะดีตามมันจะดีตามมันนะเนี่ยอารมณ์ต่างๆเป็นสังขารไม่เที่ยงนะพออารมณ์เสีย ถ้าตามมันไปนี่จะเกิดความโกรธความหงุดหงิดคับแค้นใจกับมันนะไม่ตามนะไม่ตามเราก็เห็นว่านั่นคือพฤติของจิตพฤติกรรมของจิต วิถีของจิตเนี่ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเพราะจิตใจนี้ประกอบไปด้วยการร้ายและการดีประกอบด้วยการดีการร้ายการร้ายการดีอยู่ที่จิตหมดพอไม่เอาตามเท่านั้นมันก็จบกันเราเข้าใจว่าจิตมันทำงานอยู่นี่เองในส่วนร่างกายเดี๋ยวมันก็ตายแล้วโอ้มันทำงานเข้ามาอย่างนี้เองนะมันเป็นอย่างนี้เอาเราพรไป